NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ แค่มีแปดสิ่งนี้ในกระเป๋าสตางค์จะรับทรัพย์ เงินไหลเข้าทุกวันอย่างแน่นอนค่ะ มาติดตามรับฟัง ไอเทมอันดับหนึ่งที่ใครๆ ต่างก็พากันต้องพกติดตัวเอาไว้เสมอค่ะ ไม่ว่าจะไปไหนมาไหน ทำอะไรก็ต้องใช้เงิน จะถือเงินไปเลย บางครั้งก็อาจจะพกลำบาก หรือเงินตกหล่น เพราะฉะนั้นสิ่งของคู่กายที่ขาดไม่ได้ เมื่อจำเป็นต้องพกเงิน นั่นคือกระเป๋าสตางค์ที่ใช้สำหรับเก็บเงิน หรือบัตรต่างๆ ซึ่งกระเป๋าสตางค์ที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่เสมอ จะมีทั้งรูปแบบกระเป๋าสตางค์ใบสั้น ใบยาว ใบตรง หรือจะเป็นกระเป๋าสตางค์ที่ทำด้วยวัสดุหนังแท้ ด้วยกระเป๋าสตางค์เป็นสิ่งของที่ต้องเก็บไว้ใกล้ตัวตลอดเวลา จึงทำให้ใครหลายๆคนต่างคิดเหมือนกันว่าจะพกอะไรในกระเป๋าสตางค์ถึงจะดี เพื่อเป็นตัวช่วยในการเสริมดวง เสริมโชคลาภวาสนา ความเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าของกระเป๋าสตางค์ และวันนี้เราขอแนะนำแปดสิ่งของมงคล เสริมดวง นำพาความโชคดี เงินทองมากมาย หลั่งไหลเข้ามาไม่มีที่สิ้นสุด ไม่เพียงแต่เรื่องเงินทองเท่านั้น หากคุณเลือกพกเครื่องราง หรือพกสิ่งของนำโชคต่อไปนี้ จะช่วยทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น เรียกได้ว่าเงินไหลนองทองไหลมา เงินเข้าทุกวัน ชีวิตมีความสุขอย่างแน่นอน แปดสิ่งของที่ควรพกติดกระเป๋าสตางค์ไว้ แล้วชีวิตจะมีความสุขอย่างแน่นอน หนึ่ง เก็บธนบัตรที่ลงท้ายด้วยเลขสี่ หรือเลขแปด ไว้ในกระเป๋าสตางค์นำโชค ทุกตำราที่พูดถึงกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์ ต่างก็แนะนำวิธีเก็บธนบัตร โดยการเลือกธนบัตรที่ลงท้ายด้วยหมายเลขสี่ หรือแปดลงท้าย ไม่ว่าจะเป็นธนบัตรใบละยี่สิบบาท ห้าสิบบาท หนึ่งร้อยบาท ห้าร้อยบาท หรือ หนึ่งพัน บาทก็ตามค่ะ เลือกธนบัตรไว้เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ใบ เพื่อเก็บเป็นเงินติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ เพราะเลขสี่หรือเลขแปดนั้นเป็นตัวแทนแห่งความมั่งมีสีสุข นำความสุขมาให้ช่วยเรียกเงินเรียกทองได้อย่างไม่รู้จบค่ะ สอง พกเครื่องรางนำพาทรัพย์มาสู่กระเป๋าสตางค์นำโชคของคุณ อีกหนึ่งสิ่งของมงคลที่จะช่วยเสริมฮวงจุ้ยให้กับกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ของคุณ คือการเลือกพกเครื่องรางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญจีนโบราณที่เชื่อกันว่าหากมีพกติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ จะนำพาโอกาสดีๆเข้ามาสู่ชีวิต ทั้งเรื่องของเงินทอง การงาน ก็จะสมหวังดังใจเจ้าของกระเป๋าสตางค์ หรือการพกก้อนเงินทองคำติดกระเป๋าสตางค์เพื่อเรียกความร่ำรวย และยังช่วยแก้เรื่องของปีชง ทำให้ชีวิตผาสุกไม่มีทุกข์ภัยไข้เจ็บเข้ามาแทรกแซง หรือจะเป็นการพกน้ำเต้า ที่เรียกกันว่าหลูหรือหู มีลักษณะคล้ายเลขแปด ซึ่งเป็นเลขมงคล นอกจากช่วยเรื่องของโชคลาภแล้ว ยังช่วยเรื่องของสุขภาพร่างกาย ให้สมบูรณ์แข็งแรง อายุยืนยาวอีกด้วยค่ะ สาม สิ่งของที่เป็นสีเหลืองหรือสีทอง ให้หาสิ่งของมินิมอลชิ้นเล็กๆ ที่สามารถพกติดกระเป๋าสตางค์นำโชคของคุณ อาทิเช่น แม่เหล็กสีทอง ใช้ดูดซับ แผ่นทองคำ หรือการ์ดทองคำเป็นต้นค่ะ สาเหตุที่ให้เลือกพกสิ่งของสีทองหรือสีเหลืองนั้น เพราะความหมายของทั้งสองสีนั้น คือความเจริญรุ่งเรืองทั้งหน้าที่การงานการเงินสุขภาพและอื่นๆ รวมทั้งนำพาแสงสว่างมาสู่ชีวิตของคุณค่ะ สี่ เก็บซองข้าวสาร ยี่สิบเอ็ด เม็ดไว้ในกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ของคุณ สิ่งนี้เป็นสิ่งของที่ควรพกติดกระเป๋าสตางค์มากที่สุดค่ะ คือข้าวสารจำนวน ยี่สิบเอ็ด เม็ด ให้คุณนำซองเล็กๆสักหนึ่งใบ บรรจุข้าวสารจำนวน ยี่สิบเอ็ด เม็ด เก็บไว้ในช่องใดก็ได้ในกระเป๋าสตางค์ของคุณค่ะ ด้วยความเชื่อแต่โบราณกาล การพกข้าวสาร ยี่สิบเอ็ด เม็ด เปรียบเสมือนการพกความอุดมสมบูรณ์ติดตัวอยู่ตลอดเวลา จะได้อยู่อย่างมีกินมีใช้ ไม่มีอดอยาก และไม่ต้องพบเจอกับเรื่องราวในชีวิต ที่จะต้องทำให้เสียเงินเสียทองอีกด้วยค่ะ ห้า กระเป๋าสตางค์รับทรัพย์ ให้เก็บเหรียญมงคล แปด บาท หากถามว่าสิ่งต่อไปควรพกอะไรในกระเป๋าสตางค์ถึงจะดี เราขอตอบตรงนี้ว่าให้พกเหรียญจำนวน แปด บาท ที่มักจะได้ยินกันบ่อยๆว่า เป็นเงินขวัญถุงติดกระเป๋าสตางค์เอาไว้ให้โชคให้ลาภอยู่เสมอค่ะ เพื่อเสริมดวงความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของผู้ถือเงินขวัญถุง ซึ่งมักจะเก็บไว้ในช่องเล็กๆ ช่องใดช่องหนึ่งที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ของคุณ หก ธนบัตรที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลขเก้าติดกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ ตามศาสตร์ตัวเลขเสริมดวงชะตาในหลายสำนัก ต่างให้การยอมรับกันดีว่า การเก็บธนบัตรที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลขเก้าถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ความหมายของหมายเลขเก้าบ่งบอกถึงความเจริญก้าวหน้าในชีวิต การงานรุ่งเรือง กิจการมั่งคั่ง ค้าขายมั่งมี ชีวิตมีแต่เดินไปข้างหน้า ไม่ถอยหลังกลับ ช่วยขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆในชีวิตของคุณให้หมดไป หากใครที่ได้เก็บธนบัตรขึ้นต้นด้วยหมายเลขเก้าไว้ในกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์ของคุณ รับรองว่าจะมีแต่ความโชคดีค่ะ เจ็ด ถุงเงินถุงทองในกระเป๋าสตางค์นำโชคของคุณ คำคำนี้คุ้นหูกันอยู่เสมอค่ะ สำหรับสายมูที่มักชื่นชอบนำพาสิ่งของที่ควรพกติดกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์ อย่างถุงเงินถุงทอง นำพาความโชคดี โชคลาภมาสู่ตัวคุณ ที่สามารถนำมาห้อยกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์ หรือเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์ได้ โดยจะต้องปิดปากถุงทองให้สนิท เพื่อเป็นการเก็บเงินเก็บทองไม่ให้รั่วไหล ได้มีเงินมีทอง เต็มถุงเต็มถัง จะทำให้คุณเก็บเงินอยู่ได้อีกนานแสนนานค่ะ และแปดสุดท้าย แผ่นทองวัดแชกงมิว วัดแชกงมิว เป็นวัดเก่าแก่แห่งฮ่องกง ที่เชื่อกันว่าหากพกไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือใส่ในเคสโทรศัพท์ ก็จะช่วยเรียกทรัพย์ให้เงินทองไหลเข้ากระเป๋า เก็บเงินอยู่ ทั้งยังช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภสุขภาพ และการเดินทางอย่างปลอดภัยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ทุกคนก็จะพอรู้ว่าควรพกอะไรในกระเป๋าสตางค์ถึงจะดี จะนำพาชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองได้ไม่รู้จบ แต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องใส่สิ่งของมงคลทั้งแปดอย่างลงไปในกระเป๋าสตางค์ คุณสามารถเลือกสิ่งของมงคลที่ตนเองชื่นชอบและพอใจ ที่จะพกติดกระเป๋าสตางค์ไว้ได้ ถึงแม้ว่าคุณจะมีเครื่องรางหรือสิ่งของที่เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตแล้ว หากคุณเป็นคนที่คิดดีทำดี คุณก็จะได้รับผลตอบแทนในชีวิตเช่นกันค่ะ ต่อไปมารับฟังของห้าอย่างนี้ที่ไม่ควรเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์เด็ดขาดมีอะไรบ้าง เช็คแล้วให้รีบนำออกค่ะ หนึ่ง ใบเสร็จ หลายท่านชอบเก็บใบเสร็จไว้ในกระเป๋าสตางค์ เพราะต้องการเก็บข้อมูลว่าเราใช้จ่ายอะไรไปบ้าง และใช้ไปเท่าไหร่ อีกประการหนึ่งก็คือเผื่อว่าสินค้าที่ซื้อมาไม่ถูกใจ และจะได้นำไปคืนได้ แต่ถ้าหากเราทำกระเป๋าสตางค์หาย ใบเสร็จที่เราเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ ก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกข้อมูลส่วนตัวต่างๆของเราได้นะคะ มีทั้งตัวเลขบัตรเครดิตสี่หลัก ชื่อนามสกุล และหากต้องการลดหย่อนภาษี ก็จะมีที่อยู่ของเรากำกับอยู่ด้วย ดังนั้นหากเราต้องการเก็บใบเสร็จ ก็ควรเก็บไว้ที่อื่นที่ไม่ใช่กระเป๋าสตางค์เพื่อป้องกันเหตุดังกล่าวค่ะ สอง บัตรเครดิตค่ะ บางท่านมีบัตรเครดิตหลายอัน และขนบัตรเครดิตทุกอันไปเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ เมื่อเวลาหายขึ้นมาทีก็ต้องโทรศัพท์ยกเลิกกันเป็นพลวัน ซึ่งเป็นการเสียเวลาค่ะ กว่าจะเสร็จเผลอๆหัวขโมย นำบัตรไปใช้ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว ดังนั้นควรเก็บบัตรเครดิตไว้ที่บ้านค่ะ พกพาไปเพียงสองใบ ก็คือบัตรกดเงินสดได้และบัตรเครดิตหนึ่งใบเท่านั้นค่ะ ที่เหลือให้เก็บไว้ที่บ้าน นอกจากนี้การทำเช่นนี้ยังช่วยทำให้เราไม่จับจ่ายใช้สอยเกินความจำเป็นอีกด้วยนะคะ สาม โทรศัพท์มือถือค่ะ ปัจจุบันมีโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ที่มีช่องสำหรับเก็บเอกสารสำคัญ เงินและบัตรส่วนตัวต่างๆของเราด้วยค่ะ เราควรแยกโทรศัพท์มือถือและกระเป๋าสตางค์ออกจากกัน เพราะจะเป็นเรื่องยุ่งยากมาก เมื่อเราทำกระเป๋าสตางค์หาย แล้วเราไม่มีโทรศัพท์ในการติดต่อสื่อสาร แจ้งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ดังนั้นเราควรแยกโทรศัพท์มือถือกับกระเป๋าสตางค์ไม่ให้เก็บอยู่ในที่เดียวกันค่ะ สี่ สมุดบัญชีธนาคารค่ะ มีหลายท่านที่เก็บสมุดบัญชีธนาคารต่างๆ เก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ด้วย ซึ่งเราไม่ควรกระทำเช่นนั้นค่ะ เพราะเมื่อกระเป๋าสตางค์หาย สมุดบัญชีธนาคารต่างๆเหล่านั้น ก็จะเป็นช่องทางให้พวกหัวขโมยทั้งหลาย ไปปลอมแปลงเอกสาร และจับจ่ายใช้สอยเงินในธนาคารของเราได้ ดังนั้นควรเก็บสมุดบัญชีธนาคารต่างๆไว้ที่บ้านจะปลอดภัยที่สุดค่ะ และ ห้า สมุดเช็คค่ะ สมุดเช็คที่ว่างเปล่า อาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกหัวขโมยเข้าไปใช้ได้โดยง่ายค่ะ ถึงแม้ว่าในเวลาต่อมาจะมีการอายัดแล้วก็ตาม แต่รหัสธนาคารและรายละเอียดต่างๆของท่าน ก็ยังอยู่ที่ผู้ชิงทรัพย์ที่สามารถสืบเสาะได้ง่ายค่ะ ท่านผู้ฟังคะ สำหรับการเลือกสีกระเป๋าสตางค์ให้ถูกโฉลก เหมือนเวลาการเลือกเสื้อผ้าให้ทำดังนี้ค่ะ ให้เลือกสีที่ถูกโฉลกตามวันเกิดของเรา อันที่จริงแล้ว ข้อนี้มีหลายสำนักออกมาแนะนำ แต่เราจะขออ้างอิงจากหมอช้าง สีกระเป๋าสตางค์ที่เหมาะสมกับคนแต่ละวันเกิดมีดังนี้ค่ะ วันจันทร์ สีขาว ครีมน้ำตาล หรือดำไปเลยค่ะ วันอังคาร สีชมพู เหลือง น้ำตาล วันพุธกลางวัน สีเขียว สีม่วง วันพุธกลางคืน สีขาว สีม่วง วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์สีฟ้า สีชมพู วันเสาร์ ดำน้ำตาลเทา วันอาทิตย์ สีแดงและเขียวค่ะ ให้เราปฏิบัติดีต่อกระเป๋าสตางค์ แล้วกระเป๋าสตางค์ก็จะตอบแทนคุณ เมื่อถึงบ้านให้นำกระเป๋าสตางค์ออกมาวางในตำแหน่งที่เหมาะสม ในที่ที่เหมาะกับการเก็บของที่มีค่า หลีกเลี่ยงการวางบนพื้น บนโต๊ะอาหาร ในห้องน้ำ หรือที่ไหนก็ตามที่คิดว่าสะดวก ควรรักษาให้เหมือนกับสมบัติชิ้นหนึ่งที่มีค่าที่สุด ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว การทะนุถนอมและมอบความรักให้กับกระเป๋าสตางค์ จะช่วยให้กระเป๋าสตางค์ดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้นค่ะ มีใช้ไม่ขาดมือ อีกทั้งการเก็บกระเป๋าสตางค์เป็นที่เป็นทาง ยังทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาในการหาบ่อยๆ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ